ใครทำกับข้าวให้กินอ่ะ
โอทำกินเอง
เหรอแล้วแม่เราต้องถูกบังคับให้โอทำ
ไม่แม่ไม่กินเลยครับเขาก็จะมองแล้วเขาก็จะแบบ
ทำไมกับข้าวของโอมันดูน่ากลัวเหรอ
ใช่
เมนูวันนี้แซ่บมากวันนี้เป็นส้มตำ
บลูเบอร์รี่
ใช่จริงๆโออยากเป็นนักร้องเหรอ
โออยากเป็นนักร้องมากครับ
เป็นนักร้องคือแนวไหนอะ
เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
แบบร้องไปคลางไปอย่างนั้นเหรอ <laughs> โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยกระบองเพชรเราออกดอกด้วยอ่าเจอกันอีกแล้วคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันศุกร์ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กับรายการยิ่งสุขสโมสรคุณผู้ชมวันนี้บอกได้เลยนะคุณผู้ชมมันจะต้องประทับใจแขกรับเชิญของเดียนวันนี้หล่อมากผลงานการแสดงนะเป็นหนึ่งไม่รองใครที่สำคัญนะมีไลฟ์สไตล์กับการดำรงชีวิตที่ดูเป็นผู้ชายอิสระมากไปดูแล้วกันใคร ถามโอหน่อยสิอยู่บ้านโออยู่คนเดียวจริงเหรอ
อ่ะอยู่กับคุณแม่ครับแล้วก็หลานชายครับ
เหรอแล้วใครทำกับข้าวให้กินอ่ะ
โอทำกินเอง
เหรอแล้วกินลงไหมอุ้ยเราถามอะไรอ่ะ
ก็ถ้ากินเองก็ลงครับ
เหรอแล้วแม่เราต้องถูกบังคับ
ไม่แม่ไม่กินเลยครับเขาก็จะมองแล้วเขาก็จะแบบ
ทำไมกับข้าวของโอมันดูน่ากลัวเหรอแต่เราได้ข่าวนะว่าโอเป็นคนทำอะไรนะสลัดโลเก่งมาก
ใช่ ไม่น่ากิน ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นสลัดโลล่ะ
ก็มันง่ายนะครับมันก็ให้เอาผักใส่ใส่โยนโยนลงไปแล้วก็มัน
แล้วเอาอะไรม้วนเส้นก๋วยเตี๋ยว
ที่เขาเอาไว้ทำอะไรนะ
เป็นแผ่นกลมๆอะไรแบบอ๋ออันแป้งเยอะนะเธอ
ใช่ใช่คล้ายๆโรตี มันก็จะมีสูตรที่เป็นแบบแป้งน้อยก็มีฮะ
อ๋อเมนูวันนี้แซ่บมากอยากรู้ไหมเราเตรียมอะไรไว้เนี่ยดูออกไหมถ้าปิดตรงนี้มันคืออะไร
ก็คล้ายๆส้มตำไทย
ใช่แต่ว่าวันนี้เป็นส้มตำ
บลูเบอร์รี่
ใช่โอเคยกินไหม
ไม่เคยฮะเคยกินแต่บลูเบอร์รี่อย่างเดียวอันนี้กินได้ยังครับ
อ่ะ กินได้เลยหยิบได้เลย
อืม
ลองชิมสิ
อืมเปรี้ยว
แต่มันก็อร่อยนะเดี๋ยวพอทำส้มตำแล้วอร่อยเดี๋ยวลองดูนะโอทานเผ็ดไหมอ่ะ
ไม่เลยครับ
พริกเม็ดหนึ่งไหม
อ่ะพริกเม็ดหนึ่งได้ครับ
อ่าได้เม็ดเดียวทำไมโอไม่กินเผ็ดแต่เหมือนเด็กเลยอ่ะ
โอ้ไม่เข้าใจว่ามันอร่อยตรงไหนมันมีแต่
อร่อยตรงไหน
พริกมันทำให้เหงื่อแตกแล้วมันก็รู้สึกทรมานนะครับไม่ไม่ชอบพริกเลยครับ
โอ้พริกเม็ดเดียวอีกหน่อยก็ไปร้านส้มตำแบบไม่ต้องล้างครกพอมีเผ็ดติดๆหน่อยโอเคไม่ใส่เพิ่ม
บอกให้เขาล้างครกเดินไปแบบไป
เอาล้างครกด้วยเหรอกระเทียมได้ไหม
ใช่ ได้เลยครับ
แล้วเอาหยาบๆแล้วกันเผื่อเขี่ยทิ้งอ่ะโขลกเลย ถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ย คนแบบนี้มีแต่คนอยากได้ทำไมรู้ไหมเขาฟังเสียงครกถ้าไปหาลูกสาวบ้านไหนนะตำตุ๊ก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 อุ้ยขยันรีบไปขอมาเป็นสะใภ้
อืม อืม
ถ้านานๆโป๊ะเขาว่าขี้เกียจ
อืม
ใช้ได้โอเค อาใส่ถั่วลิสงกินได้ไหมแพ้ไหม
ชอบมากครับ
อาชอบให้หนึ่งช้อนเต็มเต็ม กุ้งแห้งชอบมากไหม
ได้ครับ
กุ้งแห้งนี่สะอาดแต่ไม่ต้องกลัวเราต้มน้ำร้อนทิ้งไปหนึ่งทีหวานหน่อยไหม
หวานครับ
ชอบหวานเหรอ
ส้มตำไทยมันต้องหวานหวาน
หวานหน่อยเนาะถึงจะอร่อยนะอ่ะโอเคหวานหวานอ่ะโอเค
ใช่ครับ ครับ
ถั่วฝักยาวชอบไหมเหม็นเขียวอ่ะงั้นไม่ใส่ส้มตำคุณโออนุชิตไม่ใส่ถั่วฝักยาวนะคะเหม็นเขียวค่ะ
ได้นิด คือถ้าใส่ก็คือไม่กินครับหมายถึงว่า
อ่ะไม่ต้องใส่เสียของมะเขือเทศล่ะ
ใส่ครับชอบครับ
ชอบมะเขือเทศสมมุติว่าเราล้างมือแล้วนะ
สมมุติ อ่าแหลกแน่นอนกรุ้ง
อ่ะ กระเด็นเหรออุ๊ย
เฮ้ย
ตายแล้ว
เอ๊ะเขาก็ตำให้มันแหลกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ไปต้องแหลกมากเอาแค่บุบบุบเอาบี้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 ไม่ต้องตามบี้บี้ไป
อ๋อโอเค โอเคครับ
โอ้ใส่ผงชูรสด้วยเหรอนิดนึง
ใส่ได้ครับ
เราว่าแค่นี้พอ
ครับ
ใส่ตามสัดส่วนมันก็ทำให้มีมีรสชาติน้ำปลาล่ะ
เอ่อไม่ไม่ชอบรสเค็มครับ
แต่ต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้หรอก ฉันว่าไม่เค็มไปหรอก มะนาวใส่ไปหน่อยพอมีกลิ่นแต่บลูเบอรี่เปรี้ยวแล้วแต่มันจำเป็นต้องมีกลิ่นมะนาวนะไม่งั้นมันไม่เป็นส้มตำ
อ๋อ อืม
หอมไหม
อืม
แล้วใส่เปลือกลงไปด้วย
จริงเหรอฮะ
จริงเธอลองบี้บี้ไป
โอเคครับ
อ่าเห็นไหมมันมีกลิ่นมะนาวออกมาแล้วใช่ปะ
อืมใช่ครับ
อ่ะเราใส่นี้
หมดเลยเหรอฮะ
ครึ่งก่อนไหม อุ้ยอุ้ยกระเด็นอุ้ยใส่ปากไม่เห็นนะไม่มีใครเห็นอ่ะไหนโอลองค่อยๆคลุกเอาช้อนตอนนี้อ่ะลองคนไป ท่าทางในการทำมืออาชีพไม่น่าเชื่อนะบลูเบอร์รี่มันมาตำส้มตำได้
อืมดูดีฮะ
แล้วเราก็ไปซื้อที่เขา frozen อะ อยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตอะ อาจจะปรุงอะไรเพิ่มโอลองชิมซิ เออหน้าตามันน่ากินนะ
กินเลยครับ
อืม ต้องเพิ่มอะไร
เฮ้ยดีกว่าที่คิดเยอะ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
หน้าตาน่ากินนะ
ฮะน่าจะน่ากินครับ
ใช่เนาะเออหน้าตาน่ากินนะ
ครับ
<laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมส้มตำบลูเบอรี่เสร็จเรียบร้อยเราพักสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปนั่งชิมด้วยกันนะ โอชิมสิเขาบอกส้มตำอ่ะเก็บนานๆไม่ได้มันเซ็ง
ฮะ
เออ เกิดมาเธอไม่เคยกินเลยเหรอส้มตำบลูเบอร์รี่อ่ะ
ไม่เคยเห็นด้วยครับ
เอาเหรอ
ครับ
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนี่ อืมเธอทานกับผัก
อืม อืม
แล้วเธอไม่ชอบถั่วฝักยาวออกเป็นแตงกวาเป็นผัก
อืมอืม
นี่ถ้าโอจะใส่เนื้อสัตว์นะอาจารย์แนะนำเป็นกุ้งสุกหรือปลาแซลมอนสดเข้ากัน
ปลาแซลมอน
นะเข้ากันมากเลย มันเปรี้ยวมะ
คือบลูเบอร์รี่มันเหมือนจะเปรี้ยวนะครับแต่พอกัดปุ๊บเนี่ยมันจะมีความสักพักมันจะจืดมันมันไม่เปรี้ยวเหมือนมะนาวที่แบบเปรี้ยวนานนะครับ
อ่ะ แต่กลิ่นมันอะ
ใช่ครับ
มันบลูเบอร์รี่นะ
ครับแต่ว่าตัวน้ำน้ำอาจารย์อร่อยมากครับ
น้ำยำค่ะ
น้ำยำ <laughs> อร่อยมาก
<laughs> น้ำยำอร่อยมากนะคะเขาบอกงี้โอปีนี้โออายุถึงสามสิบยังอะ
ได้ไหมครับ <laughs> แม่สี่สิบหกแล้วครับ
โอ้แต่สี่สิบกว่าคุณผู้ชมว่าไหมโออนุชิตยังดูแบบเด็กๆอยู่เลยดูแลตัวเองไงเธอไม่อ้วนเพละพละเลยดูแบบปีเตอร์แพนอะ
อืมเอาจริงโอยังไม่รู้ว่าสิ่งที่โอทำถูกหรือผิดนะครับแต่ว่าโอกินแบบ
อ่า
ไอ เอฟโอโอทำ
อ๋อ
ไอ เอฟ มาหกเจ็ดปีแล้วครับมานานมากแล้วครับ
งั้นวันนี้ก็ผิดเลยสิเนี่ย ไอ เอฟ
ไม่สิครับโอก็กินตอนนี้ได้แล้วเดี๋ยวหยุดบ่ายสองหลังบ่ายสองก็ไม่ค่อยกินละ
อ๋อหยุดบ่ายสองแล้วก็ไม่กินอะไรอีกเลยจนกระทั่งวันพรุ่งนี้
ใช่ครับส่วนใหญ่แต่แต่ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นทำงานแค่ไหน
โอ้แล้วเธอ แล้วเธอจะนอนหลับเหรอฉันไม่ได้นะเลยไปนาทีเดียวฉันทนทุกข์ทรมานมากเลยเรื่องกินอ่ะ
หลับหลับหลับครับโอชอบให้หิวหิวนิดนิด
เหรอ อ๋อเขาชอบให้ตัวเขาหิวก็มาเขาบอกเหมือนกันนะตามทฤษฎีนะคุณผู้ชมถ้าทำให้เราเกิดความรู้สึกหิวมันจะดึงพลังงานเก่าไขมันเก่าที่สะสมออกมาใช้พอเรากินเข้าไปใหม่มันก็จะทำให้เกิดการแบบร่างกายเราจะมีสมดุลมากขึ้นมีคนก็บอกว่าโอชีวิตเริ่มต้นจากแดนเซอร์เหรอ
อ๋อ ครับ ใช่ครับเป็นแดนเซอร์มาก่อนครับซึ่งอยู่ใน
หมอลำอะไรอย่างนั้นเหรอ
ในค่ายโอ้ยถ้าอยู่หมอลำตอนนี้โอคงแบบมีเงินเยอะมากอะ
เอาเหรอ
แต่โอเป็นแดนเซอร์แกรมมี่ครับเต้นให้พี่มอสทาทายังไชน่าดอลค่ะ
จากแดนเซอร์อยู่ๆเธอมาเป็นนักแสดงอันดับหนึ่งของเมืองไทย
อันดับหนึ่งเลย
อ้อยเป็นคนมีฝีมือนะคุณผู้ชมเห็นอย่างเงี้ยงานแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นออกมานะมีแต่คนปรบมือให้
อาจารย์ปรบมือหรือยังอะ
ต้องถามก่อนล่ะแล้วทำไมจะอยู่โอผันมาเป็นนักแสดงได้ไงอ่ะ
โอเชื่อว่าโอเข้าวงการเพราะพี่ป๊อกเชลซี
อ๋อ
พี่ป๊อกเชลซีเป็นช่างตัดผม
ค่ะ
คือสมัยก่อนเราก็ตัดผมแถวบ้านไม่ได้แบบเจอแบบช่างผมแบบระดับประเทศขนาดนั้นโออยู่แกรมมี่มาสองปี
ค่ะ
เต้นตั้งแต่ปีสองพันมีวันหนึ่งก็ไปตัดผมวันรุ่งขึ้นไปแกรมมี่ด้วยผมทรงที่พี่ป๊อกตัดให้อ่ะพี่สิทธิ์ก็คือแบบเอ้าหล่อนี่ไม่มี character นี่
อ๋อ
โอได้เล่น เอ็ม วี ซาซ่าวันรุ่งขึ้นเลยนะแล้วก็เซ็นเป็นศิลปินฝึกหัดวันต่อมาเลยครับ
เนี่ยดาวมันจะเกิดนะมันก็ผลุบพลับเลยนะ
วันรุ่งขึ้นจริงๆตอนนั้นโอเลยเชื่ออย่างเดียวเลยว่าผู้ชายกับทรงผมที่มันใช่นะครับมันจะทำให้เราแบบเป็นคนละคน
งั้นฉันคงต้องวันนี้ฉันเสร็จจากรายการฉันคงต้องไปปรึกษาดีไซเนอร์ทรงผมแล้วล่ะฉันกะว่าฉันจะทำ skinhead อ่ะ
ไม่เอา
<laughs> ไม่เหรอ
ไม่ครับ
ต้องผมยาวใช่ไหมถึงจะเหมาะกับเรานะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่เห็นบอกว่าจริงๆโออยากเป็นนักร้องเหรอ
โออยากเป็นนักร้องมากครับยังยังไม่ได้เป็น
แล้วเธอเสียงได้เรื่องหรือเปล่า
อุ้ย <laughs> โอก็ร้องเพลงพอได้นะ
<laughs> เอาเหรออยากเป็นนักร้องคือแนวไหนอะ
<laughs> ก็เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
แบบร้องไปคลางไปอย่างนั้นเหรอ เหรอ
ไม่ใช่ครับเพลงเนื้อเนื้อหามันก็จะโตหน่อยเพราะว่าโอเขียนเพลงเองครับ
อ๋ออุ้ยมีความสามารถหลากหลายมากเลย
ครับ จริงๆเคยเป็นครูสอนเต้นสอนศิลปินหลักๆอยากสอนคนที่วัยใกล้กันขึ้นไป
เอออายุสักเจ็ดสิบกว่านี่ยังพอเต้นได้ไหมคะ
ได้เลยครับจริงๆจริงๆครับอาจารย์เต้นเก่งไหมครับ
เหรอ อาจารย์เป็นคนเต้นเก่ง
จริงอะฮะ
อย่านะตอนฉันเรียนหนังสือฉันเคยเป็นบอมปอมอยู่ตัวบนสุด <laughs> แล้วฝันจริงๆของโอคืออะไรอะในวงการบันเทิงต้องไปให้ถึงไหน
ตอนนี้โอก็อยากเป็นผู้กำกับนะยังไงโอก็ยังอยากอยู่ในวงการเนี่ยแหละครับ
เหรอแล้วถ้าสมมติฉันอยากทำหนังสั้นสักเรื่องหนึ่งโอจะรับไหม
น่าสนใจฮะ
อาจารย์อยากทำประวัติของ chef ผู้น่าสงสาร รันทดแล้วก็ในที่สุดมาเป็น chef ตะหลิวทองคำอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วจุดพลิกของเขาคืออะไรครับจุดพลิก
จุดพลิกของเขาเหรอจากคนที่จนสุดนะกลายเป็นคนที่จนยิ่งกว่าจนนะคะ
เอ้า <laughs> ไม่ success
ไม่ success ในเรื่องเงินแต่ชื่อเสียงความสามารถโด่งดัง
แล้วยังมีความสุขอยู่
ยังมีความสุข
อ่ะโอว่าอันนี้ดี
ดีไหม
ดีครับ
เออคนเราจะจนจะรวยไม่จำเป็นต้องแบบเนาะขอมีความสุขดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม อ่ะโอเล่านิดนึงค่ะชีวิตของโอนี่ราบเรียบประสบความสำเร็จมาตลอดไหมเธอก็เป็นวัยรุ่นหนุ่มหล่อเคยเละเทะตุ้มเป๊ะไหมชีวิตอะ
ก็ต้องมีบ้างครับ
เหรอเละขนาดไหนอะ
นี่ขนาดเล่าให้ฟังไม่ได้อะ
โอ้เหรอ
มันก็แย่หน่อยแต่ว่าแต่ว่าก็ก็ก็ใช้ชีวิตปกติเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่า
อ๋อเหรอ แล้วสาเหตุของการที่แย่มันคืออะไร
โอมองว่าตัวเราทั้งนั้นไม่ว่าจะทำอะไรมันอยู่ที่ตัวเรา
อืม
เมื่อก่อนอะไรแบบเอาก็เพื่อนมันชวนแต่ว่าเราเป็นคนตัดสินใจทำ
เพราะฉะนั้นอย่าโทษคนอื่น
ไม่โทษคนอื่นครับ
อ่ะแล้วทำไงถึงคิดได้แล้วก็กลับมาสู่ชีวิตที่เออไม่เลวอีก
หลักๆเมื่อก่อนก็จะคิดว่ามันเรื่องของเราตัวของเราแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว
อ่ะ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรจะมีคนเสียใจเสมอ
อุ๊ย
อืมไม่อาจเขาอาจจะรู้หรือไม่รู้เนี่ยบางทีตอนนั้นเราก็จะแบบอะไรเขาเรียกอะไร work hard play harder
อ่า
ไม่จำเป็นเลยโอว่า สนุกสนานกำลังดีโอเป็นพวกยอมรับความผิดไง เอ้ยเราเลือกเองเราก็ผิดเองแล้วท้ายที่สุดเวลาเห็นน้องสาวซึ่งสนิทกันเนี่ย
อ่ะ
เห็นเขาเสียใจอ่ะอันนั้นเจ็บกว่า อืม
เราไม่ควรทำให้คนรอบข้างที่เขารักเราต้องเสียใจกับการกระทำของเรา
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะอันนั้นคือสำคัญโอเล่นบทต่างๆมาเยอะแยะมากเลยในเรื่องของการแสดงมีบทไหนที่เธอแบบยังไม่เคยเล่นและอยากเล่นอ่ะ
โออยากเล่นเป็นคนแบบพิการทางสมองดูแบบมีอะไรอ่ะหรืออะไรอย่างนู้นอย่างเงี้ยแต่ว่า
อัลไซเมอร์
อะไรได้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่
ทำไมถึงอยากจะเล่นบทแบบนั้นน่ะ
ก็เวลาเห็นพวกในหนังฝรั่งนี่มันเป็นบทที่ดูน่าสนุกดีครับ
ยากมาก ต้องไปนั่งเฝ้าแล้วดูพฤติกรรมเขาเลยนะไม่งั้นเราก๊อปปี้เขาไม่ได้
อืม ใช่ครับ ครับ
แต่แปลกนะทำไมโอเล่นก็ได้เขาได้บทดีๆแต่ฉันน่ะเวลามีละครมาติดต่อฉันจะต้องแบบอาจารย์ทำอะไรไม่ได้ค่ะฉันต้องบทในครัวอ๋อเหรออะค่ะค่ะแล้วในที่สุดฉันก็ได้แต่บทพ่อครัวเลวๆทุจริตโกงอาหารอาหารสกปรกจากพื้นหยิบจากถังขยะมาใส่จานเขาทำไมเขามองฉันเป็นคนเป็นพ่อครัวเลวร้ายอ่ะโอ้ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ไม่ต้องเล่นครับอย่างเงี้ย
แต่ฉันก็รับทุกทีเพราะฉันมีความรู้สึกว่าฉันเล่นได้เก่งกับบทแบบนี้
ครับ
โอเคยดูละครอาจารย์บ้างไหม
ดูดูที่เป็นหนังครับ
เหรอ
แต่งตัวสวยมากครับ
อย่าพูดเลยฉันไม่ค่อยกินเส้นกับผู้กำกับเขา
โอเคโอเคโอเค
เอออย่าไปพูดถึงเขาเลยนะ อ่ะมีบทมีละครอะไรใหม่ๆอีกไหมช่วงนี้
เดี๋ยวกำลังจะมีละครทางช่องโมโนครับกับจอมขมังเวทของพี่นกชาย
อ่าจอม อ๋อจอมขมังเวท
ซึ่งเขาเคยเป็นหนังมาก่อนตอนนี้เอามาทำเป็นซีรีส์ครับ
อ๋อ
อืมซึ่งสนุกมากบทสนุกมาก
เหรอแล้วมีละครของช่องเจ็ดไหม
ไม่มีเลยครับ
อยากเล่นละครช่องเจ็ดไหม
ช่องเจ็ดทำให้โอมีชื่อเสียงนะครับตอนที่โอเล่นคมแฝกคนรู้จักโอเยอะมากทุกวันนี้เวลาคนเจอโอจะแบบว่าในอำเภอองอาจในอำเภอองอาจช่องช่องเจ็ดทำให้โอแบบชื่อเสียงกว้างขึ้น
แล้วทำไมเธอไม่บอกล่ะเนี่ยผู้จัดเขานั่งดูอยู่เยอะแยะ
อ๋อเหรอครับนั่นงั้นฝากด้วยนะครับโออยากเล่นช่องเจ็ดครับ
อ่าเรียนฝากนะคะผู้จัดละครช่องเจ็ดอย่าลืมนะคะโออนุชิตค่ะโอความสุขในชีวิตจริงๆของโออนุชิต
โหยาก ซึ่งจริงๆโอมีความสุขง่ายมากครับแค่ได้ออกมาเดินตอนเช้าและยังได้ถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นหรือได้เห็นพระอาทิตย์ตกทุกวันโอชอบดูพระอาทิตย์ตกมากแล้วก็เคยคิดว่าแบบเออแค่เห็นพระอาทิตย์ตกในแต่ละวันก็โอเคแล้วนะ
อืมสรุปง่ายเลยนะคุณผู้ชมความสุขของโออนุชิตแค่เห็นแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า
อะไรครับ
โออนุชิตก็ตาปิ้ม ถูกไหม
จริงๆจริงๆครับชอบชอบ
ค่ะ โอเป็นธรรมเนียมของรายการนะโอจะต้องเซ็นชื่อแล้วเอาจานให้อาจารย์เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยโออนุชิตเคยมากินกับข้าวฝีมือเรา
ครับ อืมแล้วโอได้อะไรกลับไปครับ
ฉันมีอย่างอื่นให้โอแลกกันโอเคป่ะ
อืม โอเคครับ
โอเคอ่ะเซ็นชื่อ
นี่ครับ
อ่า ส้มตำบลูเบอรี่อร่อยดีกับสุขภาพโออนุชิตขอต้อนรับโออนุชิตเป็นสมาชิกยิ่งสุขสโมสรนะ
ขอบคุณครับ
เรามี English Fruit Cake ที่มีส่วนผสมของชาคาโมไมล์กับเออร์เกรย์มอบให้ด้วย
โอ้
หอมมากรับเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และคุณผู้ชมอย่าลืมนะติดตามชมรายการของเราย้อนหลังแบบ uncut ได้ที่โซเชียลมีเดียยิ่งศักดิ์ฟู้ดทุกแอปพลิเคชันแต่ถ้าเป็น YouTube แล้วก็ยิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามชมรายการยิ่งสุขสโมสรได้นะคุณผู้ชมทุกวันศุกร์ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์และโออนุชิตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็คิดว่าเป็นแอมเสาวลักษณ์นักร้องในดวงใจกลายเป็นพี่แอมนี่เองที่วันนี้ลงทุนนะเนี่ยปกติฉันไม่ใช่กุ้งเยอะอย่างนี้หรอกเราต้องกินให้หมดนะเหลือปุ๊บนะสัมภเวสีเยอะมาก
โอ้โห โอ้หมด คือช่องเจ็ดเนี่ยมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งก็คือ สื่อทั้งหมดที่ผลิตออกมาข่าวสะอาด
อ่า
แม้แต่ละครอ่ะเอ็งมึงกูข้ายังน้อยเลย
แต่บางคนเขาก็บอกว่าประดิษฐ์ไปเชยไปไม่เลียวอะไรเงี้ยคุณอาจจะมองในมุมนั้นได้แต่มันไม่เป็นพิษเป็นภัย
อืม